เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Clicker Simulator กลับมาอีกครั้งสำหรับเจ้าซีรีส์นี้ท่านผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าเป็น map ที่ผมนั้นทำออกมาหลาย EP มากท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเขานั้นนะฮะขยันอัปเดตมากๆเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมฮะ เพิ่งจะเล่นไปไม่ทันไรนะครับ ก็มีอัปเดตครั้งที่ 13 เข้ามาใน map นี้แล้วท่านผู้ชมฮะ ซึ่งอัปเดตครั้งที่ 13 นี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าการอัปเดตครั้งที่ 13 นี้นะครับเป็นการอัปเดตฉลองการเข้าเล่นครบ 175 ล้านการเข้าเล่นนะครับของเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะซึ่งก็จะมีไข่ที่เป็นอีเวนต์นี่อยู่ที่ดินแดนแรกตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะ175 ล้าน event egg นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้าไข่ฟองนี้นะครับมีตัวที่ damage เยอะที่สุดถึงคูณ 57 QI เลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือแบบระดับธรรมดาเลยท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเปิดได้ระดับ Shiny Golden Rainbow อย่างเงี้ย โอ้โหท่านผู้ชม เดาไม่ออกเลยว่า damage มันจะเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ในคลิปนี้ วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ ผมก็จะมาลองเปิดเล็กน้อยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาลองเปิดเจ้าไข่ฉลองการเข้าเล่น 175 ล้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูดินแดนล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาก่อนท่านผู้ชมฮะ เพราะว่า update list เขาบอกว่าอัปเดตในเรื่องของดินแดนอียิปต์เข้ามาท่านผู้ชมฮะ เป็นเกาะใหม่นะครับ และก็แน่นอนเลยว่ามีไข่ใหม่พร้อมกับ Robux egg ด้านบนด้วยนะครับ นั่นก็คือ Robux egg ของดินแดนอียิปต์นั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คืออัปเดตอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ Exclusive Page นะครับ รอบนี้ผมจะไม่ตื่นเต้นและก็จะไม่โชว์แบบพลังซีริบัมที่น้อยลงแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะ เจ้าตัว 1,000 Robux นะครับ คูณ 30 trillion ท่านผู้ชมฮะ วงเล็บใหญ่ๆว่า trillion ไม่ใช่ QI นะ BennySz อย่าเผลอไปซื้อเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมฮะ มารอบนี้ผมไม่พลาดและใช้คำว่าไงดีกลับมาเล่นแล้วเนาะก็ไม่สับสนเรื่องหน่วยแล้วกันนะอ่ะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าดินแดนใหม่นะครับเข้ามาในดินแดนของ Time World นะครับมาเพิ่ม 1 ดินแดน เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีประตูวาร์ป1ประตูนั่นเองท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าผมได้ทำการพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการไปอ่านคอมเมนต์น้องๆนะฮะน้องๆพิมพ์กันเยอะมากๆว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ rebirth ใช่ทำไมผมถึงไม่ rebirth เพราะว่าถ้าเกิดผมยิ่ง rebirth ผมก็ยิ่งโหดขึ้นขอบคุณน้องๆขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มได้หน่วย SD แบบไวมากท่านผู้ชมฮะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะ กว่าจะได้หน่วย QU แต่ละหน่วยเนี่ยโอ้โหมันช่างนานเหลือเกิน แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะไว มากๆเลยก็ว่าได้นะครับขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่คอมเมนต์เข้ามากันแบบล้นหลามมากพี่ครับ rebirth เถอะผมจะไหว้แล้วก็ rebirth ให้แล้วนะฮะโอเคซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าดินแดนใหม่อัปเดตเข้ามาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเงื่อนไขของมันก็คือใช้อยู่ที่ 6.15 SD คลิกในการปลดล็อกหรือจะกระโดดขึ้นไปเหมือนในคลิปที่แล้วก็ได้แต่ในคลิปนี้ฮะมาพร้อมกับความรวยอันล้นหลามนะครับเพราะฉะนั้นผมจะปลดล็อกด้วยหน่วยคลิกละกัน easy นี่สิวิธีของสุลต่านนะฮะมันช่างหอมหวาน นะชอบจริงๆเลยนะครับการที่เรานั้นไม่ต้องกระโดดท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็น Rebirth Shop ท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าจะมีสัตว์เลี้ยงแนว Rebirth ด้วยนะครับ Flying Pyramid นะฮะหรือว่าพีระมิดบินได้ในราคา 1,000 Robux ท่านผู้ชมฮะผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับคือถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อด้วย gem ได้นะครับแต่ว่า gem เนี่ยราคา 2.5 NO เลยตอนนี้ผมเพิ่งจะมีหน่วย SP ไหนลอง Rebirth ดูว่าจะได้หน่วยอะไรมา ก็ยังได้ SP อยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูนะนี่ฮะ SP นะครับซื้ออะไรแทบจะไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมฮะคือหน่วย NO เนี่ยมันมาค่อนข้างไกลไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อด้วย Robux มาแล้วกันนะแก้ปัญหาง่ายๆท่านผู้ชมฮะมา Rebirth Pet ฮะเรียบร้อย Flying Pyramid ท่านผู้ชมฮะและแน่นอนเลยว่าเราได้มาแล้ว damage ของมันคือ <coughs> รู้สึก ก็ดีแหละก็ดีแหละมั้ง 1.1 QI ท่านผู้ชมฮะแบบก็ยังดีท่านผู้ชมฮะแต่หน้าตามันก็ดูเรียบๆเท่ๆดีนะท่านผู้ชมฮะมันดูแบบเป็นพีระมิดแล้วก็มีปีกเลยนะฮะรู้สึกว่าในอัปเดตนี้จะไม่ค่อยขยันอัปเดตอะไรเข้ามาสักเท่าไหร่โอ้ตรงนี้มีไข่อีเวนต์อยู่ที่ตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปิดละกันแล้วก็มีไข่ของดินแดนพีระมิดด้วยท่านผู้ชมฮะ Egypt Egg ฮะท่านผู้ชมฮะราคา 10 SD เลยเหรอว้าวซึ่งแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะลืมบอกไปว่าดินแดนนี้มี World Boost อยู่ที่คูณ 125,000 เลยนะถือว่าเยอะมากท่านผู้ชมฮะและแน่นอนมีไข่อยู่ตรงนี้ด้วยเป็น Robux Egg ฮะแต่เดี๋ยวก่อนทำไมมันมี2ตัวมันมีเจ้าตัว 85% กับเจ้าตัว 15% เอาแล้วไง เอาแล้วไง <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะผมคิดว่าผมจะต้องซื้อ booster ถูกไหมเริ่มจากคูณ2คลิกก่อนใกล้หมดละคือมันจำเป็นจะต้องซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดไข่กันแบบรัวๆไงนะเพราะฉะนั้นต้องซื้อมาท่านผู้ชมฮะแล้วก็ซื้อคูณ2 luck มาละกัน1ชั่วโมงท่านผู้ชมฮะราคา76 Robux นะครับอันนี้ก็ถือว่า game pass เจ้า map นี้เนี่ยราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะอันนี้ผมชอบมากแล้วก็คูณ2โอกาสออก shiny 1ชั่วโมงราคา95 Robux นะฮะก็เอามาแล้วกันนะเผื่อเปิดได้ตัว shiny นะ มาท่านผู้ชมฮะมาถึงคลายแมตช์ของคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะผมจะมาเปิดเจ้า Robux Egg ของดินแดนอียิปต์นะฮะมันมีเจ้าตัว 85% กับ 15% เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเปิดฟองแรกได้ตัวอะไรนะบอกเลยนะครับว่าตัวละ 2,000 Robux เลยท่านผู้ชมฮะถือว่าแพงมากๆเลยนะแพงแบบแพงเหลือเกินนะมา รอดูว่าจะได้ตัว อีหยังตัว 85% ขอเชยชม damage 3.31 QI not bad นะผมว่าก็ใช้งานได้ในราคา 2,000 Robux โอเค ซึ่งจะเปิดอีกสัก 1 ฟองละกันนะ 1 ฟองละกันเอาสักน่ารักน่ารักละกันในคลิปนี้ 4,000 Robux น่าจะ ก็อยากได้ตัวเดิมมาท่านผู้ชมฮะเจ้าตัว 85% และได้แบบระดับธรรมดามาด้วยนะครับ ที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ย <laughs> คือถ้าเกิดได้มาเป็นระดับ Golden หรือ Shiny เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากไง ซึ่งถ้าเกิดผมซื้ออีกตัวหนึ่ง มันจะทำการ auto craft เลยถูกไหม ก็จากเจ้าตัวธรรมดาที่ damage 3.31 QI เดี๋ยวถ้าเกิดเป็น Shiny damage เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะผู้ชมฮะ ถ้าเกิดผมเปิดฟองนี้แล้วได้เจ้าตัว 85% นะครับ มันก็จะทำการ Shiny อัตโนมัติเลย นี่คือ 6,000 Robux สำหรับเจ้าตัวนี้แล้วนะ <laughs> มาเพื่อท่านผู้ชมล้วนๆเลยในคลิปนี้ และตัวเดิมครับ แจ่มแจ๋วมากเลยจ้า เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะทำการรวมมาแล้วนะฮะ จากเดิมๆของมันเนี่ย 3.31 QI กลายมาเป็น Shiny ปุ๊บ 4.42 QI บอกเลยครับว่าไม่คุ้มอย่าหาทำนะฮะ โอเค แต่นี่ฮะท่านผู้ชม Egypt Egg ซึ่งผมจะทำการตั้ง auto delete พวกนี้ไว้เลยแล้วกันนะ ผมจะเอาแค่เจ้าตัว 1.2% เนี่ยเป็นขั้นต่ำพอนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เงินผมมันน่าจะขึ้นไม่ทันกับการเปิดอะท่านผู้ชมฮะ มันน่าจะช้าเกินไปอะไรอย่างงี้ไง ลืมคิดถึงเรื่องเงินไปเลยนะ เงินเรามันมีน้อยไงท่านผู้ชมฮะ ไม่น่าจะแบบว่า เปิดได้ไม่รัว ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าเราต้องการเจ้าตัว Regen 1.2% นะครับ เพื่อที่จะเชยชม damage ของมันว่า OP หรือไม่นะ คือถ้าเกิดมันไม่ OP เนี่ยผมก็จะไปเปิดไข่นู่นเลย อีเวนต์ฉลองครบการเข้าเล่น 175 ล้านครั้งนะครับ โอ้โห พูดหลายรอบจนลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย ดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนฮะ เงินหมดเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้มาเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ เงินผมมันขึ้นช้าอย่างนี้ เดี๋ยว rebirth ไปปุ๊บ ยิ่ง rebirth ค่าคลิกยิ่งขึ้นไวฮะ น้องๆบอกผมมาแบบนี้ ผมเชื่อน้องๆแบบสุดใจเลยนะ เชื่อแบบหมดใจเลยท่านผู้ชมฮะ ว่ายิ่ง rebirth เนี่ยคลิกยิ่งขึ้นเยอะนะฮะ ผมเชื่อน้องๆนะฮะอ่ะ rebirth ไปต่อเลยแล้วกัน ผมคิดว่าระหว่างที่เรารอให้ค่าคลิกมันขึ้นไปเยอะๆเนี่ย ผมคิดว่าเอาเวลาที่รอเนี่ยมาเปิดเจ้าไข่ฟองนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไข่ฟองนี้เนี่ยมันราคาแค่ 175 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ราคาเนี่ยตามชื่อไข่เลยท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตั้ง auto delete ในเรื่องของ common ไว้หมดเลย แล้วก็ rare แล้วก็ epic นะครับ แต่จะว่าไปท่านผู้ชมฮะ มันโชว์ damage หลาๆแบบนี้เลยนะว่า damage แต่ละตัวเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัว 0.73%เนี่ยคูณ 60 trillion ก็ถือว่ายังน้อยไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาเจ้าตัวนี้แล้วกัน 0.006% นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็คูณ 1.5 QI เลยไง ซึ่ง 1.5 QI เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ในคลังของผมเนี่ยยังถือว่าใช้ได้อยู่มาระหว่างที่เรากำลังรอฮะก็เปิด AFK ไข่ฟองนี้ไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ ซึ่งได้ shiny มาแต่ shiny ออกมาที่ common อย่างนี้น่ารักเหลือเกิน
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมนั่งเปิดไข่มาสักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ผมสัมผัสได้นะครับ นั่นก็คือแบบกลิ่นของซอฟหรือว่าเกลือนั่นเองท่านผู้ชมฮะมันแทบจะไม่ได้อะไรเลย หรือมันไม่ได้อะไรเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะผมได้แค่เจ้าตัว 0.73% มานะครับแต่ก็แน่นอนเลยว่าตั้ง auto delete ไปแล้วไง สิ่งที่ผมต้องการก็คือเจ้าตัว 0.006 ไงท่านผู้ชมฮะซึ่งมันไม่ออกนะฮะมันจะออกยากอะไรขนาดนั้นนะซึ่งตอนนี้นะครับแน่นอนเลยว่าผมก็เปิดไข่ไปฟาร์มไปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้เจ้าค่าคลิกมาที่ 1 ST เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะโอเคท่านผู้ชมฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้า 1 ST เนี่ยมาลองเปิดเจ้าไข่อียิปต์ดูนะครับน่าจะเปิดได้หลายฟองพอสมควรนะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าผมนั้นจะตั้ง auto delete เจ้าตัว common ไปจนถึง epic แล้วกันนะ เจ้าตัว Regen 3.1% เนี่ยเดี๋ยวลองเอามาดูหน่อยว่า damage มันจะเท่าไหร่นะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่า game pass ออกมา 3 ตัวเลยเหรอ เปิด 2 ครั้งออก 3 ตัวท่านผู้ชมฮะ เห็น damage แล้วปวดหัวเลยมันคูณแค่ 9.06 QA Oh my god นี่มันโคตรขยะเลย <laughs> ตั้ง auto delete เลยจ้า เดี๋ยวนะนี่ไข่อียิปต์เลยนะ มันคูณหน่วย QA เหรอ น่าเกลียดมากท่านผู้ชมบอกเลยว่าน่าเกลียดมาก และดูผมจะไม่ค่อยมีดวงในคลิปนี้สักเท่าไหร่เลยท่านผู้ชมฮะดูสิ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 ST เนี่ยเราจะได้ Legend ตัวโหดๆมาหรือเปล่านะครับ มาเป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเปิดแบบยาวๆไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม <gasps> เดี๋ยวได้มาแล้วเหรอ ได้มาแล้วท่านผู้ชมฮะ 1.2% มันคือ 357 QA ยังไม่ถึง QI โอเคท่านผู้ชมฮะผมเข้าใจได้แหละว่ามันเป็นระดับธรรมดาเนาะก็อนุโลมให้มันไปเถอะเนาะคือถ้าเกิดมันเป็น shiny เป็น golden เป็น rainbow ได้เนี่ยโอ้โหโหดแน่ท่านผู้ชมฮะหวังว่าในคลิปนี้เราจะได้เจ้าตัว 0.18% นะครับมาเปิดกันต่อท่านผู้ชมฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะณเวลานี้คือเงินผมนั้นร่อยหรอและก็จะหมดลงในที่สุดถูกไหม เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะเงินผมหมดแล้ว แล้วก็แน่นอนเลยว่าผมได้ตัวที่ rare ที่สุดก็คือเจ้าตัว 1.2% มาแค่นั้นเองสำหรับไข่ฟองนี้ท่านผู้ชมฮะ แต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงคุณเทพได้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเลเวลนะครับ อย่าลืมว่าเจ้า map นี้สัตว์เลี้ยงมีเลเวลด้วยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เจ้าตัวนี้นะครับระดับ shiny มัน 400 QA ถูกไหมตอนนี้ฮะมันกลายเป็น 500 QA แล้วนะครับ เพราะว่าเลเวลมัน up มาเรื่อยๆไง เพราะฉะนั้นยิ่งเลเวลเยอะ damage ก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปด้วยท่านผู้ชมฮะโอเคท่านผู้ชมฮะโดยรวมอัปเดตในคลิปนี้ฮะถือว่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือมีไข่ฉลองการเข้าเล่น 175 ล้านครั้งเข้ามานะครับแล้วก็มีดินแดนใหม่เข้ามานะครับพร้อมกับสัตว์เลี้ยงเทพทรูที่มีถึง 2 ตัวนะครับให้คุณนั้นได้ลุ้นนะครับความเกลือไปพร้อมกับ Robux ที่เสียไปถึง 6,000 Robux แต่ก็ได้มาแค่เจ้าตัว 85% นะฮะ Good Game นะฮะเป็นอะไรที่เกลือมากๆเลยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.